ขอเชิญคุณชนกจันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีข้อหารือท่านประธานทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกค่ะดิฉันต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะที่ได้ส่งกำลังใจให้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยค่ะรัฐบาลเพื่อไทยยืนยันค่ะว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นยังคงดำเนินการต่อไปอยากจะขอเอ่อให้พี่น้องประชาชนนั้นลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เข้ามากันเยอะๆค่ะทั้งหมดมีสองกลุ่มกลุ่มแรกเอ่อประชาชนที่มีโทรศัพท์สามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐสร้างบัญชีตัวตนลงทะเบียนขอรับสิทธิ์หากประชาชนคนใดทำไม่เป็นสามารถไปติดต่อธกสธนาคารออมสินไปรษณีย์ได้ทั่วประเทศค่ะกลุ่มที่สองก็คือประชาชนที่ไม่มีบัตรประชาชนค่ะสามารถไม่มีโทรศัพท์สามารถนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้นะคะตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะรักษาสิทธิและเสรีภาพของตัวเองลงมาลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันเยอะๆค่ะเรื่องที่สองปัญหายาเสพติดค่ะดิฉันได้รับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนตำบลหนองหลวงค่ะว่ามีปัญหาเรื่องยาบ้าหนักมากนะคะทั้งยี่สิบหมู่บ้าน ประชาชนบอกว่าตอนนี้ถึงขั้นกินก่อนผ่อนทีหลังได้ประชาชนหวาดระแวงค่ะว่าจะถูกลักขโมยลักทรัพย์นะคะประชาชนหวาดกลัวค่ะว่าผู้ป่วยจิตเวชนั้นจะฆ่าพ่อแม่ตัวเองบ้างเผาบ้านญาติบ้างดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงยุติธรรมที่กำกับดูแลหน่วยงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เข้าไปช่วยดูแลบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ด้วยค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะพื้นที่ใช้สอยโรงพยาบาลโพนพิสัยค่ะดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากผู้ป่วยนะคะว่าทุกวันอังคารจะมีผู้ป่วยต้องไปตรวจและรับยานะคะโรคเบาหวานทุกวันพุธจะมีผู้ป่วยไปตรวจรับยาในเรื่องของโรคความดันบริเวณลานเอนกประสงค์ของโรงพยาบาลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนั้นเป็นลานดินค่ะช่วงนี้หน้าฝนเเดินทางลำบากหาที่จอดรถลำบากดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้เข้าไปช่วยแก้ไขดูแลปรับปรุงด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน